สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผัดยอดอ่อนผักบุ้งหมูสับครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อยมากๆครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นยอดอ่อนผักบุ้งนะครับ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ ก็จะเป็นต้นอ่อนของผักบุ้งครับ พอผักมันโตขึ้นมาประมาณนี้ก็สามารถ ทานได้นะครับ ตามด้วยหมูสับครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ ก็ตำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเริ่มลงมือทำกันได้เลยครับน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่เป็นกระเทียมลงไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยนะครับ นี่ก็เริ่มเหลืองหอมได้ที่แล้วนะครับ ก็ดันกระเทียมไว้ด้านข้างกระทะนะครับ เพื่อนๆก็ใส่เป็นหมูลงไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับผมก็จะผัดหมูให้สุกก่อนนะครับ พอหมูสุกดีนะครับ เพื่อนๆก็เอากระเทียมนะครับมาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ แค่กระเทียมก็กลิ่นหอมแล้วนะครับเพื่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเราก็จะปรุงรสชาตินะครับ เครื่องปรุงอย่างแรกของเราก็จะเป็นซอสหอยครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำปลาสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดเดียวครับพอให้รสชาติกลมกล่อม จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อย่าลืมชิมด้วยนะครับ ปรุงไปชิมไปเอารสชาติที่เราโอเคนะครับ ใครอยากใส่ผงชูผงปรุงก็สามารถใส่ได้เลย ได้รสชาติที่โอเคแล้วนะครับ ก็ใส่เป็นยอดผักบุ้งลงไปครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ผัดกลบไปกลบมานะครับ ก็ แป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ เพราะว่าผักบุ้งเนี่ยมันสุกง่ายครับ เป็นยอดอ่อนด้วยนะครับ ผัดไปไม่เกิน1นาทีนะครับเพื่อนๆเนี่ยนี่เลยนะครับ ผัดตามนี้ได้เลย ผัดแค่พอ ต้นอ่อนผักบุ้งของเราเนี่ยสลดลงนะครับ ก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ กลิ่นหอมมากๆนะครับ พอทานแล้วเนี่ยก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับสำหรับ ต้นอ่อนผักบุ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่สาวเขาปลูกนะครับ เขาก็อยากกินนะฮะ ก็เลยเอามาผัดเป็นเมนูนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ ตักใส่จานนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนู ยอดอ่อนผักบุ้งผัดหมูสับนะครับ เมนูง่ายๆนะครับ บอกเลยว่าคลุกกับข้าวสวยเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยมากๆครับครับก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้เลย และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ